เอาเลยครับสำหรับใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับบริการรับเติมเพชรและแพ็คต่างๆในราคาสุดคุ้ม ถูกใจชาวเกมเมอร์ต้องร้านนี้เลย MekkArahShop และผมขอบอกไปก่อนเลยว่าทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัยหายห่วง ส่วนราคามีขึ้นมีลงตลอดแนะนำให้สอบถามร้านก่อนเติมทุกครั้งนะครับ ถ้าหากสนใจนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ขอบคุณมากครับ เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นั่นเองนะครับ หลังจากที่อ่าตัวเกมนะครับทำการอัปเดต episode ใหม่เข้ามานะครับ episode ปีศาจโบราณในตำนานนั่นเองนะครับ ก็จะมีกิจกรรมหลากหลายมากมายนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาอัปเดตเพราะว่าอ่าหลายๆช่องอาจจะทำไปแล้วใช่ไหมฮะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาอ่าบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการที่จะลงดันนะครับอ่า dungeon ที่หนึ่งอันนี้มันต้องใช้ใช้ตั๋วใช่ไหมทุกคน แต่ในส่วนของ dungeon ห้าคนเนี่ย เราสามารถที่จะ stack ได้นะครับอ่าเรามาดูกัน อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือในตอนแรกนะครับก็คือเราซื้ออ่าตั๋วนะครับมาใช่ไหมเจ็ดใบนะครับ ให้เรานะครับทำการไปที่กระเป๋านะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวผมพาดูกันอ่าไปขีดสามขีดนะครับ เอ้ยสามจุดนะครับ แล้วก็ติ๊กที่ตั๋วนะครับทำการอ่ากดล็อกนะครับให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> นะครับ พอเราล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับทำการเอ่อมาลงนะครับ dungeon ห้าคนนั่นเองนะครับ เพื่อเก็บ stack นะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องใช้ตั๋ว แต่ทำการแค่อ่าลงไปเล่นเพื่อผ่านด่านให้เยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้อ่าผมมีตั๋วอยู่ที่แปดใช่ไหมฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ขั้นสามนะครับ ให้เราทำการเล่นไปก่อนเลยอ่าเดี๋ยวดูนะครับ พอผมผ่านขั้นสามเนี่ย ตั๋วจะไม่ลดเลยนะครับ รอกดให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่าพอเราเสร็จสิ้นขั้นสามนะครับ ตั๋วเราจะลดหรือเปล่านะครับ เอ้ยผมยังไม่ได้บอกสรรพคุณเลยนี่หว่านะฮะ เดี๋ยวเอาไว้จบแล้วกันนะครับตรงนี้ <coughs> ช่วงนี้ก็เอ่อรู้สึกเสียง แหบหน่อยแล้วเพราะว่าผมคันคอมากๆแบบไอนะฮะ ผมไม่ได้ติดโควิดนะเนี่ยทุกคน <laughs> ตอนแรกก็กังวลอยู่แต่ก็ น่าจะเป็นหวัดธรรมดานะครับ เป็นบอสตัวใหม่ อันนี้ผมเพิ่งมาเล่นด้วยแหละ แต่ว่าผมก็พอจะจำได้อยู่ว่ามันมีวิธีนี้อยู่นะครับ จะได้ไม่เปลืองตั๋วนะครับ อ่า ไม่เปลืองตั๋ว มาก็จัดการอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอ้ย เหมือนเดิมเลยนะ เจ้ายักษ์ หือ พลังตุมุดูด รอก่อนแล้วกันครับจังหวะนี้ ไอ้ลูกบอลนี้โอ้โหสุดยอดมากครับทุกคน คือมันมีวิธีอยู่ถ้าเกิดว่ากลายเป็นเห็ดนะครับให้เราทำการอ่าไปเหยียบนะครับตรงจุด พวกนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราอ่าไม่กลายเป็นเห็ดนั่นเองนะครับ อุ้ยน้องเห็ดกระจุย เราโจมตีไปเรื่อยๆครับ อุ้ยน้องน้องน้องใจเย็น คอยหลบ skill ไว้ดีเลยครับทุกคน ดีนะที่ skill มันไม่ติด stun นี่ฮะเห็นไหมทุกคน อ่าอันนี้เพื่อนเรานะครับหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ เฮ้ยมันมีห้าคนเออนะครับ อ่าตอนนี้ก็กลับมาเป็นห้าคนแล้วนะครับ โจมตีเรื่อยๆเลยนะครับ อารมณ์เหมือนอันนี้เลยฮะทุกคนอ่าเขาเรียกว่า Lost Ark เลยครับอ่าเราก็เดินนะฮะเดินไปที่จุดนะครับ ปึ๊บเราก็จะกลายกลับร่างเดิมนะครับไม่ต้องกังวลไปนะครับผมแต่อย่าว่าอย่าไปแย่งอ่าเพื่อนๆนะครับเพราะว่าจุดมันก็มีจำกัดอะเนาะนะ โอเคหลบ skill ให้ดีครับจะได้อ่า ไม่เสียเลือดมากนะครับ โอเค อารมณ์เหมือนเล่น Lost Ark เลยทุกคนผมจะกลายเป็นเห็ด เห็ดหูหนู เรียบร้อย ดีไม่โดนไปด้วยนะครับเนี่ย พลังดูดพลังดูด ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะเพราะว่าช่วงนี้เอ่อทำงานนะครับ งานมันเยอะมากนะช่วงนี้ โอเคคอยหลบ skill ให้ดีครับ แรงมากครับพวกลูกบอล รอก่อนรอก่อนรอก่อนโอ้ยเจ็บเออเรียบร้อยฮะโจมตีเลยถ้าเต็มข้อเราเต็มแข้งอุ้ยไม่ได้พูดคำนี้นาน สาเหตุที่ผมไม่ค่อยได้เล่น Lost Ark นะครับเพราะว่าเพื่อนๆผมหนีหายตายจากไปหมดแล้วนะฮะก็เลย ไม่อยากจะเล่นคนเดียวนะครับพอเล่นคนเดียวแล้วมันจะเหงาพอเหงาเสร็จมันก็เบื่อทุกคน นะ ตอนแรกว่าจะเล่น Diablo ด้วยนะทุกคน Diablo เป็นเกมใหม่นะครับแต่ว่ามันไม่เหมาะสายกับสายฟรี แบบเรานะครับผมก็เลยลองเกมเกมหนึ่งนะเป็นเกมที่ น่าสนใจนะครับเกมหนึ่งเลยอยู่ค่ายเดียวกับพวก Honkai นะครับก็คือ Honkai Star Rail นั่นเองเนาะ มันเป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นเป็นเกมแนว turn-based นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเกมมาแล้วก็จะทำการ live stream นะครับหวังว่าจะมีคนดูเนาะนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ การที่เราไม่ใช้ตั๋วนะครับสังเกตได้เลยว่าเราไม่ได้ของ นะฮะตอนนี้ก็ไปถึงขั้นที่สี่แล้วนะครับ อ่าขั้นที่สี่แล้วตั๋วเรายังอยู่เท่าเดิมนะ เพราะอะไรนะครับที่ผมทำแบบนี้นะก็คือมันจะได้ของที่ดีกว่านะครับทุกคนดูขั้นหนึ่งนะฮะขั้นหนึ่งนี่คือได้อ่าเม็ดถั่วเนี่ยสองดาวใช่ไหมหนึ่งดาวแล้วก็เศษนี้หนึ่งเศษ ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเรา stack การ์ดนะครับก็คือการล็อกการ์ดเอาไว้เพื่อที่จะไม่ต้องใช้การ์ดเนี่ยแล้วไปยัดทีเดียวในขั้นห้าเนี่ยเราจะได้อ่าของที่จะเป็นถั่วสีดาวนะครับอันนี้ด้วยนะแล้วก็อันนี้สามชิ้นนะครับซึ่งอ่าความคุ้มมันก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับว่าขั้นห้ามันได้ของมากกว่าขั้นขั้นอ่าก่อนหน้านั้นนะครับโอเค ก็นะครับวันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนจะมีกิจกรรมเขาเรียกว่าอะไร กิจกรรมพวกนี้นะครับผมอยากจะบอกไงดี เอ่อเจ้าตัว quest มันจะมี quest อ่าไอพวก episode พวกนี้นะครับเดี๋ยวนะเป็น quest pass นะถ้าผมจะไม่ผิดนี่ภารกิจพวกนี้นะครับ คือมันจะมี quest หนึ่งนะครับเป็น quest อัปเกรดนะครับ Emergent โทโคโทโคใช่ไหมโทโคโทโคเนี่ยก็คือการอัพเลเวลน้องตัวฮิวนะครับ ให้เลเวลสามสิบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเผลออัพไปแล้วมันยังไม่ครบเนี่ยให้เรานะครับ ทำตามนี้เลยนะครับพอเรามาที่ร้านค้าถ้าผมจะไม่เป็นร้านค้าไหนวะ มันจะมีร้านค้าอยู่ทุกคน อ่านะครับพอเราอ่าเข้ามาที่ร้านค้าแล้วนะครับก็คือมันจะเป็นน้องโทโคโทโคตัวนี้นะครับให้เอาอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเศษคุกกี้นะครับนี่บิสกิตโทโคโทโคมาแลกใช่ไหมฮะหกชิ้นก็จะได้อ่าน้องมาหนึ่งตัวนะครับซึ่งอ่าถ้าเกิดว่าเราอ่าอัพตะเกียงนะครับเลเวลสิบแล้วนะครับก็จะได้อีกตัวหนึ่งนะครับโดยใช้เจ้าตัวเหรียญนั่นเองนะครับก็ให้เรานะครับทำการแลกมาก่อนหนึ่งตัวนะครับพอเราแลกมาหนึ่งตัวนะครับให้เราเนี่ยทำการอัปเกรดนะครับพอเราเข้ามาหน้า Emergent แล้วใช่ไหมฮะก็คือให้เรานะครับมาอัปเกรดนะน้องที่เราได้มาฟรีนะครับ ไอ้ที่ไปแลกที่ร้านค้าใช่ไหมฮะที่เป็นตัวใหม่นะเน้นนะครับถ้าเกิดว่าเราอัพเจ้าตัวที่ได้มาฟรีในซีซั่นที่แล้วนะครับก็คือน้องตัวนี้นะก็ผมลองอัพไปแล้วนะครับก็ตันสามสิบแต่ว่า quest มันก็เหลืออีกสิบเลเวลเนาะกว่าจะได้แต่ว่าผมก็เลยต้องไปแลกนะครับหนึ่งตัวแล้วก็มาอัปเกรดนะครับเพื่อที่จะใช้น้องถั่วให้คุ้มค่านะครับเพราะว่าเห็นไหมถ้าเกิดว่ามันเป็นน้องตอนสี่ดาวอยู่อะถ้าเกิดเราใช้แค่สามดาวเนี่ยมันจะอัพเลเวลได้เยอะมากๆนะครับแล้วมันจะคุ้มมากกว่านะครับแล้วหลังจากนั้นก็เอามาค่อยมาเลื่อนขั้นน้องนะครับทีหลังนะครับในการทำ quest นี้นั่นเองนะครับ ส่วน quest ต่อไปนะครับก็จะเป็น quest อ่าค้นพบสมาคมวิจัยสนธยาที่ปลอมตัวก็คือ เอ็น พี ซี นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี ซี แล้วก็เจ้าตัว quest นักล่านะครับนี่ค้นพบสมาคมวิจัยที่สะกดรอยตามเจ้าตัวอ่าสะกดรอยตามเนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าตัวสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่คอยแบบว่าเดินตามสมมติว่าเราอ่าทำ quest อ่าหน้าอีกาอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะครับ อุ้ยนี่สมาคม อ่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับก็คือพวกไหนะครับให้เรามาตีเนี่ยเพราะว่า เจ้าตัวทานุกิมันก็จะแปลงร่างเหมือนกันมันก็เป็นหนึ่งหนึ่งใน quest นะครับ แต่นี้ไม่ถือว่าเป็น เอ็น พี ซี นะทุกคน ก็เดี๋ยวผมพาไปอ่าจุดอื่นดีกว่าเดี๋ยว อ่ะยกตัวอย่างเช่นน้องนะครับที่ตามติดลิลลี่นะครับเดี๋ยวดูกันใช่หรือเปล่าอ๋อน้องลิลลี่เขาอันนี้ฮะทุกคนเป็นตัวจริงนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ลิลลี่ก็ตัวจริงด้วยโอ้ย ลิลลี่ ลิลลี่โอ้โหลิลลี่ตัวจริงทุกตัวเลยน้องเป็ดเป็ดปะเนี่ยไม่ใช่ หาก่อน ตายแล้วทุกคน พอดีมีมีน้องตัวนึงนี่นี่นี่โพล่าครับเจ้าตัวนี้นะครับมันก็จะทำการเดินตามอ่ายกตัวอย่างเช่นตัวนี้มันกำลังตามคนนี้อยู่นะครับก็ให้เรานะครับมาที่สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเพราะมันเป็นสัตว์แปลกนะครับให้เราทำการเป่าปี นะครับเป่าปี พอเราปีเสร็จนะครับทำการเตะนะครับ อ่าเราก็จะเจอทานุกินั่นเองนะครับก็โจมตีให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือวิธีการสังเกตนะครับก็ให้เราเนี่ยเดินนะครับหานะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นตัวนี้ก็ไม่สมควรที่จะอยู่นะครับอ่าไม่นี่เห็นไหมเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับก็เป่าเป่าคุยไปเลยนะครับผมจะไม่ได้ชี้ตำแหน่งนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันชอบกระจายอยู่ทุกที่นะครับทุกคน ก็ทำการตีให้เรียบร้อยนะฮะ มีคนมาตีแจมไปซะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เอ็น พี ซี ด้วยนะทุกคน อืม ตีไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู เอ็น พี ซี แล้วกันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัว เอ็น พี ซี มันจะอยู่โอ้อยู่ทุกแมปเลยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมพาไปหนึ่งจุดนะครับตามจริงอ่ะมันจะมี เอ็น พี ซี ตรงนี้นะแต่ว่ามันหายไปแล้วสงสัยมีคนตีไปแล้วนะครับ โอเค ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆวาร์ปนะครับตรงแมปนี้อ่าเจ้าตัวนี้ครับทุกคน โดยปกติแล้วนะครับ เอ็น พี ซี มันจะมีเขียนว่าชาวบ้านนะครับอยู่บนหัวแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวปลอมเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเทคสีขาวแบบนี้นะครับ Stranger Village นั่นเองนะครับเฮ้ยมันก็รู้ได้ยังไงเนี่ยอ่าเรียบร้อยฮะ แล้วก็นี่เป็น เอ็น พี ซี นะครับสำหรับ Quest เอ็น พี ซี นะ ก็ตีให้เรียบร้อยนะครับ ทำทุกๆวันนะทุกคนเพราะว่ามันจะได้เหรียญมาด้วยนะครับ มันจะ easy easy นะครับเพื่อเอาไปแลกของที่แบบว่าคุ้มค่านะฮะ มันอยู่เยอะมากครับทุกจุดเลยนะครับในเมือง ขนาดตีไปแล้วก็ยังขึ้นมาอีกนะครับก็เอาเดี๋ยวค่อยมาตีนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นพวกไหนะพวกไหเดี๋ยวผมพาเดินแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมหาดูก่อน ไหมันอยู่ด้านขวาด้วยนะครับเผื่อมีนะเดี๋ยวลองลองไปดูนะครับอ่ะตัวแม่นเนี่ยตัวปลอมนะครับ โดยปกติมันพวกนี้มันไม่ค่อยมีนะครับในส่วนของพวกสิ่งของที่มันแฝงตัวอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าใกล้เนี่ยมันก็จะไม่มี emotion อะไรนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าใกล้อ่ายกตัวอย่างเช่นในไหตัวนี้มันพูดอยู่เนี่ยมันบอกว่าไม่มีใครรู้ใช่ไหมถ้าเกิดเราเตะไป เฮ้ยมัน bug ทุกคนอ๋อมันบอกว่าใช้จำนวนเรียกไปแล้วนะครับแสดงว่าเราอ่าทำการเก็บไปแล้วนะครับมันก็เลยไม่มีนะครับ งั้นอ่ะถ้าเกิดว่าอยากจะหานะครับก็คือให้เราเนี่ยสังเกตนะครับ มันจะมีเทคขึ้นมาแบบนี้ก็ให้มันเอามาเตะเลยนะครับก็จะเป็น quest นะครับโอเค ก็ อ่าตรงนี้ผมบอกไว้ก่อนมันมี เอ็น พี ซี เกินมานะครับโดยปกติแล้วนะครับกองทหารนี้นะครับจะมีแค่สองแถวเท่านั้นนะครับไอ้ส่วนเกินก็จะเป็นผู้ต้องสงสัยนั่นเองครับทำการเตะไปให้เรียบร้อยนะครับ อ่าพวกนี้ suspect ครับทุกคน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับทุกคนนะ โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆในการทำ quest ด้วยแล้วก็การลงอ่า dungeon นะครับห้านะครับห้าคนนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับอ๋อใช่ อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกมันจะมี quest อ่าเจ้าตัวไหนนะ ที่ได้เขาเรียกว่าอะไรครับ ที่ได้แฟชั่นด้วยนะครับแฟชั่นเดี๋ยวผมขอดูเจ้าตัว skill อ่าอีเวนต์นี้นะครับนี่จะเป็นหมวกแบบนี้นะทุกคน ผมอยากจะบอกว่าเจ้าหมวกที่ได้อ่าเขาเรียกว่าอะไร skin ที่ได้จากกิจกรรมนะครับก็มันจะเสริมนะครับเสริมเขาเรียกว่าอะไร เสริม status อ่าเสริม status ให้กับการลงดันของเราด้วยนะครับแต่ว่ามันใช้ได้แค่เฉพาะพวก dungeon นะครับทุกคนนะพวกไอที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร skin นะครับอ่าก็นี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการอ่าเล่นนะครับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับหรือว่า episode ใหม่นั่นเองนะครับโอเคครับหวังว่าจะอ่าเป็นความรู้ให้แก่ทุกๆคนนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าหากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีใครอ่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถที่จะเม้นคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะครับผมก็จะไปแนะนำให้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวครับบ๊ายบายครับผมเจอกัน